ที่จังหวัดลพบุรีคณะกรรมการมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์จัดแถลงข่าวคืนพื้นที่และกระทำพิธีขอขมาต่อพระรัตนตรัยและถวายคืนพื้นที่สุสานศาลาอเนกประสงค์พร้อมอุปกรณ์ทั้งหมดถวายแก่วัดนิคมสามัคคีชัยบ่อหกตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา ที่อาคารปฏิบัติธรรมศาลาวัดนิคมสามัคคีชัยบ่อหกนายสุวัฒน์ อเนกศักยพงศ์ประธานมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์นำคณะกรรมการมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์เปิดการแถลงข่าวและได้ถือในโอกาสนี้กราบนมัสการขอโทษขอขมาต่อหลวงพ่อพระภาวนาวชิรญาณที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีฝ่ายธรรมยุตเจ้าอาวาสวัดนิคมสามัคคีชัยและคณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะกรรมการวัดนิคมสามัคคีชัยบ่อหกรวมถึงศิษยานุศิษย์ตลอดจนได้เชิญสื่อมวลชนทุกแขนงและประชาชนทั่วไปที่มูลนิธิได้จัดการแถลงข่าวการกระทำอันเป็นการล่วงเกินต่อท่านไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาไปแล้วนั้นทำให้เกิดความเสียหายเป็นอย่างมากและเกิดความเข้าใจผิดและส่งผลเสียต่อพระเดชพระคุณท่านต่อวงการสงฆ์และเสียหายต่อภาพรวมของพระพุทธศาสนาอันเป็นสถาบันหลักของชาติไทยด้วยทางมูลนิธิรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากและขอน้อมรับในความผิดพลาดครั้งนี้ทุกประการจึงได้จัดการแถลงข่าวนี้ไว้เพื่อแสดงออกซึ่งความจริงใจและความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ได้กระทำนี้โดยทั้งนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อพระภาวนาวชิรญาณเจ้าอาวาสวัดนิคมสามัคคีชัยบ่อหกด้วยเมตตาจิตอย่างดียิ่งโดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาคณะกรรมการมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์นำโดยนายสุวัฒน์ อเนกศักยพงศ์ประธานกรรมการมูลนิธิได้กระทำพิธีถวายคืนพื้นที่ให้แก่วัดนิคมสามัคคีชัยพร้อมทั้งถวายสังฆทานและถวายอาคารอเนกประสงค์วัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เคยอยู่ในเขตวัดส่งคืนให้กับทางวัดนิคมสามัคคีชัยหรือวัดบ่อหกทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากนั้นพันเอกบรรจงประคองทรัพย์พิธีกรได้เชิญนายสุวัฒน์ อเนกศักยพงศ์ประธานมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพิธีกรนำกล่าวอาราธนาศีลรับศีลถวายพระไตรแด่ประธานสงฆ์หลวงพ่อพระภาวนาวชิรญาณกล่าวสัมโมทนียกถาเสร็จแล้วกรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธี ต่อจากนั้นพลตรีวิชัยสาคัมภีร์ประธานคณะกรรมการวัดนิคมสามัคคีชัยบ่อหกและนายสุวัฒน์ อเนกศักยพงศ์ประธานมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์และคณะกรรมการทั้งสองฝ่ายได้ทำพิธีขอขมาและขออโหสิกรรมต่อกันจากนั้นเป็นการถ่ายภาพร่วมกันไว้เป็นที่ระลึกต่อหน้าองค์พระประธานและหลวงพ่อพระภาวนาวชิรญาณคณะสงฆ์วัดนิคมสามัคคีชัยบ่อหกซึ่งเป็นนับเป็นกุศลผลบุญอันอย่างยิ่งใหญ่และถือเป็นความกล้าหาญและเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมของคณะกรรมการมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ที่ได้กระทำพิธีอันเป็นมหากุศลอย่างยิ่งใหญ่ในครั้งนี้และหลังจากการแถลงข่าวมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ได้กระทำพิธีถวายปัจจัยเพื่อบำรุงวัดนิคมสามัคคีชัยและชำระหนี้สงฆ์เป็นจำนวนเงิน สองแสนหนึ่ง หมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท สำหรับมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ตั้งขึ้นมาอย่างเป็นทางการเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งย่อมทราบกันดีว่ามีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความช่วยเหลือด้านสาธารณกุศล โดยที่ผ่านมามูลนิธิได้ให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้อยโอกาสผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ การมอบทุนการศึกษาช่วยเหลือเก็บศพและฌาปนกิจศพไร้ญาติ ตลอดจนให้การสนับสนุนหน่วยงานราชการองค์กรการกุศลอย่างต่อเนื่อง ตลอดมาในฐานะที่เป็นองค์กรการกุศลและมีหน้าที่ช่วยเหลือสังคมทำประโยชน์แก่สาธารณชน ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเป็นสำคัญ หลังเสร็จสิ้นพิธีทางคณะกรรมการวัดได้จัดเตรียมอาหารพร้อมเครื่องดื่มให้กับผู้เข้าร่วมพิธีได้รับประทานอาหารร่วมกัน นำเสนอข่าวโดยรายการสาระดีๆลพบุรี สนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ
กราบนมัสการ เจ้าพระคุณ หลวงพ่อพระภาวนา ชิรวะ ชิรญาณที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีฝ่ายธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดนิคมสามัคคีชัยและคณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักสงฆ์ สำนักงานพระพุทธศาสนา จังหวัดลพบุรีเรียนสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพกับผมนายสุวัฒน์ อเนกศักยพงศ์ประธานมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์และคณะกรรมการมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ทุกท่าน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วม ในการแถลงข่าวในวันนี้และกระผม ขอถือโอกาสนี้ กราบนมัสการขอโทษ ขอขมาต่อหลวงพ่อ พระภาวนา วชิรญาณที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ฝ่ายธรรมยุตเจ้าอาวาสวัด นิคมสามัคคีชัยและคณะสงฆ์รวมถึงศิษยานุศิษย์ตลอดจนสื่อมวลชนและประชาชนทั่วไป
เมื่อมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ได้รับทราบข้อเท็จจริงและผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อ พระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวชิรญาณ วัดนิคมสามัคคีชัยคณะสงฆ์ ตลอดจนพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนทั่วไปแล้ว พวกเรารู้สึกตกใจและเสียใจมาก จึงได้ขอความกรุณาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ช่วยดำเนินการไกล่เกลี่ย ซึ่งท่าน ได้เมตตาให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือเป็นอย่างดียิ่ง พวกเรา ชาว มูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นอย่างสูง หลังจากนั้นเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆและคืนความเป็นธรรมให้แก่วัดนิคมสามัคคีชัย มูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ จึงได้เร่งดำเนินการในเรื่องต่างๆให้เสร็จสิ้นไปตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาดังนี้ หนึ่ง ทำการรื้อถอนวัตถุและสิ่งปลูกสร้างต่างๆออกจากที่ดินของวัดนิคมสามัคคีชัย สอง ขนย้ายวัสดุอุปกรณ์และนำบริวารหรือเจ้าหน้าที่มูลนิธิออกจากพื้นที่ของวัดนิคมสามัคคีชัย สาม แจ้งสำนักข่าวที่เกี่ยวข้อง ขอความกรุณาให้ลบข้อมูลข่าวสารที่ไม่ถูกต้อง สี่ ถอนเรื่องราวร้องทุกข์จากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลพบุรี ห้า ถอนแจ้งความร้องทุกข์กับวัดนิคมสามัคคีชัย ฐานบุกรุกทำให้เสียทรัพย์ ทำให้เสื่อมหรือไร้ประโยชน์ซึ่งอัฐิ และเถ้าของศพ หก ถวายเจ้าที่สุสานหรือแป๊ะกง ให้กับวัดนิคมสามัคคีชัย เพื่อให้บุตรหลานที่มีศพบรรพบุรุษฝังอยู่ได้สักการะตามเทศกาลต่างๆก่อนประกอบพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษตามประเพณี เจ็ด ถวายคืนพื้นที่สุสานทั้งหมด พร้อมศาลาอเนกประสงค์ พระพุทธรูปและสิ่งอุปกรณ์ต่างๆในการประกอบพิธีทางศาสนา ให้กับวัดนิคมสามัคคีชัย และสุดท้าย แปด ประธานและคณะกรรมการมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ได้กระทำพิธีขอขมาต่อพระรัตนตรัย ต่อ เจ้าพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวชิรญาณ ต่อคณะสงฆ์และถวายคืนพื้นที่ทั้งหมด ถวายศาลาอเนกประสงค์พร้อมอุปกรณ์และถวายสังฆทานณวัดสามัคคีชนเอ่อขอโทษณวัดนิคมสามัคคีชัยไปเมื่อ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา และในวันนี้ มูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ ในความผิดพลาดด้วยกาย วาจา ใจ และกราบขอโทษขอขมาต่อ เจ้าพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวัชรยานที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีฝ่ายธรรมยุทธ์เจ้าวาดวัดนิคมสามัคคีชัยอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี คณะสงฆ์ รวมทั้งศิษยานุศิษย์ ขอกราบขออภัยต่อสื่อมวลชนพุทธศาสนิกพุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไปที่ได้รับข่าวสารที่ไม่ถูกต้องมาโดยตลอดณโอกาสนี้ด้วยครับขอกราบขอบคุณมากครับ